นางสาวพร้อมวิไลหลี่สิริโรจน์หรือมิมี่ ซึ่งงานนี้นะครับน้องมิมี่รับเงินรางวัลมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาท พร้อมถ้วยรางวัลไปครอง และหลังจากที่นะครับได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันต่อณกรุงปักกิ่งประเทศจีนแล้ว งานนี้นะครับมิมี่ก็ไม่ทำให้เราชาวไทยผิดหวัง เพราะเธอนะครับคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสองมาครองในสองปีงานนี้บอกว่ายิ่งใหญ่จริงๆนะครับ
คนนี้คนนี้ไม่เกี่ยวหรอกคนนี้ไม่เกี่ยวหรอก เจ๊เกี่ยวเจ๊เกี่ยวตอนนี้ทำผม
เอาล่ะคุณได้เห็นเบื้องหน้าของ Masster Class ที่เราเตรียมการกันข้างนอกดูเรียบร้อยสดสวย แต่คุณดูเบื้องหลังแล้วกันนะ ว่ากว่าที่ผมจะ line record มาได้ กว่าที่จะจัดระบบเสร็จเนี่ย นะ มันไม่ใช่ง่ายๆ มันมีปัญหา มันมีข้อยุ่งยากมากมาย นะ กล้องที่ยืมมาจากสาขาก็ไม่มี line in นะครับ หมายความว่าเราก็ไม่สามารถ อัดเสียง เข้าไปในกล้องได้นึกออกไหมถ้าเอาเสียงที่ที่มันเป็นลำโพงจากกล้องเนี่ย คุณภาพมันก็ไม่ชัดไม่ไม่มันไม่ดี นะครับ แล้วเราเราก็ไม่ได้เตรียมการเรื่องนี้มาก่อน ทุกคนไม่คาดคิด ทุกคนเอากล้องมาตอนเช้าก่อนวันงานแล้ว แล้วผมก็ไม่มีเวลาที่จะมาเซ็ต ผมก็พูดตรงๆนะว่ามัน มันจวนตัวเกินไป ผมก็แก้ปัญหาให้นะ เพราะไม่งั้น อัดภาพได้แต่เสียงห่วยก็ช่วยไม่ได้ นี่ก็เลยต้องไลน์ทุกอย่าง จากห้อง Masster Class เข้ามา record ไว้ในห้องทำงานผม แต่คุณดูนะ
พี่เคไปไหน
พี่พี่กรณ์เด็กชายไม่ลอยใช่ไหม
ไม่ลอย
ล็อกล็อกล็อกไส้หมาแล้วใช่ไหม
ไอ้ตัวนี้ก็เหยียบไม่ได้
เออ
ไม่ได้สามเหลี่ยม
ไม่ชนหรอก เอา เออมันมันมันเฉียดเลยนะบอกแล้วจะไปยิงมันทำไม
เดี๋ยวก็จะเริ่ม Masster Class แล้ว นะครับ แต่เบื้องหน้าก็อาจจะผ่านไปด้วยความเรียบร้อย แต่เบื้องหลังเนี่ย คนทำงานข้างหลังเนี่ยมันเหนื่อยนะ นะครับมันยุ่งยาก
ข้างนอกแต่ไม่ต้องมาอยู่หลังเวทีไง ไม่งั้นมันไม่มีคนเช็ดไงไม่เช็ดไม่ได้อยู่แล้ว
อันนี้
โอ้ยโอ้ยตีทำไม